กำนันตำบลแหลมกลัดนำชรบตรวจสอบผู้ต้องสงสัยลักลอบตัดไม้พยุงยึดไม้ได้3ท่อน ชาวบ้านวอนหน่วยงานช่วยเหลือหลังได้รับผลกระทบจากการขยายถนนเป็น4เลน จังหวัดตราดเร่งพิจารณาโครงการสร้างเสริมความเป็นอยู่ตำบลละ 5 ล้านเฟสแรก 135 โครงการ ต่อไปนี้พบกับข่าวประจำวันกับทีมข่าวสันสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี .com กำนันตำบลแหลมกลัดนำชรบตรวจสอบผู้ต้องสงสัยลักลอบตัดไม้พยุงยึดไม้ได้3ท่อนเวลา 14 นาฬิกาวันที่ 16 ตุลาคม 2558 บริเวณป่าชายเลนเขาบรรทัดหมู่ 8 ตำบลแหลมกลัด อำเภอเมืองจังหวัดตราดเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.ท่าเลื่อนตชด117 ฐานพลานนาวิกโยธินกองร้อย537 บ้านท่าเลื่อน หน่วยป้องกันรักษาป่าที่ตร2 คลองห้วยแร้ง พร้อมกำนันตำบลแหลมกลัดชุดชรบหมู่บ้านเข้าตรวจสอบไม้พยุงจำนวน3ท่อนหลังมีการลักลอบตัดไม้และกำลังเคลื่อนย้ายออกจากพื้นที่โดยภายหลังจากการตรวจสอบพบว่าไม้พยุงทั้ง3ท่อนความเสียหายภาครัฐ 27,000 บาท นายสุเนศ ทักขิรีกำนันตำบลแหลมกลัดกล่าวว่าได้รับแจ้งจากชาวบ้านมีบุคคลต้องสงสัยพร้อมกับขับรถยนต์เข้าไปในป่าบริเวณจุดเกิดเหตุก่อนจะออกมาพร้อมกับท่อนไม้ตนเองและชุดชรบได้เข้าตรวจสอบ ทำให้ผู้ต้องสงสัยทั้งหมดได้ขับรถสวนออกไปอย่างรวดเร็วพร้อมกับทิ้งไม้พยุงไว้ก่อนที่ตนเองและเจ้าหน้าที่จะเข้าตรวจสอบ
ครับก็พอดีชาวบ้านเขาก็สงสัยนะเห็นว่ารถเข้ามาผิดปกติเขาก็ เลยแจ้งประสานกันเนาะผู้ใหญ่หลายๆท่านเนาะชุดชรบก็ได้ออกมาตรวจสอบพื้นที่ก็มาเนี่ยก็มาเจอรถเนาะเขาก็ขับหนีออกไปแล้วก็ทิ้งไม้ไว้ครับ
อืม
แล้วผมก็ได้แจ้งประสานเนาะทางตชด117แล้วก็ฐานพราน537แล้วก็เนาะสภ.บ้านท่าเลื่อนแล้วก็ป่าไม้นะก็ออกมาตรวจสอบกันเนี่ยครับ
อืม ดูแล้วเบื้องต้นแล้วมีกี่ท่อนครับ
ตอนนี้ที่เจอ3ท่อนครับตรงนี้2ท่อนแล้วยังอยู่ในลำรางอีก1ท่อน
ครับ
ครับ
ผู้ต้องหากี่คนครับเห็นไหมครับ
ก็ที่ชุดชรบเห็นเนี่ยเห็น2คนครับ2คน
น่าจะเป็นคนไทยมั้ง
คนไทย
คนไทย
ครับ
เราจะติดตามเขายังไงต่อครับ
ก็ตรงนี้ก็คงจะต้องเนาะประสานกับทางเจ้าหน้าที่แล้วก็ ติดตาม
ครับ
ครับ
พื้นที่ตรงนี้มีไม้พะยูงเยอะไหมครับ
ตลอดเลยครับสันเขาเนี่ย เยอะเลย
อืม
แต่ว่าก็โดนขโมยตัดไปเยอะนะขโมยตัดไปเยอะเลย
ลบลบ ครับ
ก็ยังพวกผมเนาะก็ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยหลายๆฝ่ายก็ได้ช่วยกันแต่นี่ว่า พอเราเผลอแป๊บเดียวนะเขาก็มาขโมยตัดละครับ
อืมตอนเขาตัดนี่เราได้ยินเสียงเลื่อยไหม
ไม่ได้ยินครับเพราะตอนนี้เขาใช้ไอ้เลื่อย สองคนดึงแบบเนี้ยครับดึง
เลื่อยมือ เลื่อยมืออย่าง
ครับ นี่ก็ เราจะไม่ได้ยินเสียงไอ้ค้อนได้ยินไม่เหมือนสมัยก่อนนะสมัยก่อนเขาจะใช้เลื่อยยนต์ อันนี้ใช้เลื่อยดึงกับมืออย่างนี้แล้วเราก็ต้องคอยดูอย่างเดียวนะว่า มีใครเข้ามาในพื้นที่แบบไหนบ้างอะไรเงี้ยเราก็คอยตรวจสอบดูนะครับ
ชาวบ้านวอนหน่วยงานช่วยเหลือหลังได้รับผลกระทบจากการขยายเส้นทางเป็น4เลน จากการที่แขวงทางหลวงชนบทตราดได้ดำเนินการจ้างผู้รับเหมามาดำเนินการก่อสร้างถนน4เลนช่วงคลองใหญ่ ถึงตำบลหาดเล็กโดยมีผู้รับเหมาดำเนินการปรับแนวเพื่อขยายถนนเป็น4เลนและได้ดำเนินการมาตั้งแต่ตุลาคม ที่ผ่านมาได้ใช้เครื่องจักรในการปรับพื้นที่ที่ติดอยู่กับฝั่งทะเลรวมถึงวางแนวตลอดเส้นทางซึ่งบางช่วงติดกับบ้านเรือนของประชาชนจึงมีความจำเป็นต้องรื้อถอนรวมทั้งต้นไม้ที่อยู่ขอบทางส่งผลให้ประชาชนที่มีบ้านเรือนและสิ่งปลูกสร้างได้รับผลกระทบจากการดำเนินการครั้งนี้ นายเจริญสังทองอายุ 87 ปีระบุว่าตนเองอาศัยอยู่ตรงนี้มานาน 20 ปีแล้ว ได้รับความเดือดร้อนจากการขยายพื้นที่สี่เลนทำให้สวนยางได้รับความเสียหายเกือบ2 ไร่เพราะดินถล่มจากการขยายทางต้นมะพร้าวที่ปลูกไว้ริมทางต้องตัดออกทั้งหมดแม้แต่บ้านก็ได้รับผลกระทบซึ่งยังไม่มีหน่วยงานใดเข้ามาพูดคุยว่าจะชดใช้หรือจ่ายค่าเสียหายอย่างไรบ้าง
ที่ขยายทางเนี่ยมีบ้านได้รับความเสียหายไหมครับ
บ้านเดี๋ยวบ้านเสียหายเสียไปตั้งแต่ มันต่อแฟนไปหน่อยเนี่ยเสียหาย
อืม
เสียหายอยู่แล้ว
อืมแล้วที่สวนได้รับความเสียหายเยอะไหม
ที่สวนก็รับที่เสียหายทั้งหมดเยอะข้างล่างไม่รู้เท่าไหร่อะ
ที่
ข้างล่างผมบอกแล้วถ้าว่าคุ้มก็ ก่อหินที่จากตัวนี้โคมากู้ให้พังหมดเลย
อืม
ถ้าขุดก็ว่าต้องทุบดินนะไม่พังหรอกถ้าไม่ทุบดินพังเกลี้ยงเลย
อืม
ทุ่มทุนมันก็น้อย เป็น เกือบล้านกว่าบาทอะ
แล้วที่สวนเนี่ยได้รับความเสียหายประมาณกี่ไร่ฮะที่สวนที่ดินถล่มลงมานะ
ประมาณอยู่ ไร่กว่า
ไร่กว่าๆนะ
ทีนี้ก็ลงมาลงช่องเขาเป็นลงลิงมีลิงสูงสูงต้นไม้โค้งก็มีอะไรก็มี
จังหวัดตราดเร่งพิจารณาโครงการสร้างเสริมความเป็นอยู่ตำบลละ 5 ล้าน เฟสแรก 135 โครงการ นายประธานสุรกิจบวรรองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเปิดเผยว่าการประชุมคณะกรรมการบูรณาการกลั่นกรองโครงการตามมาตรการส่งเสริมความเป็นอยู่ระดับตำบลจังหวัดตราดเพื่อพิจารณากลั่นกรองโครงการตามมาตรการส่งเสริมความเป็นอยู่ระดับตำบลเพิ่มเติมโดยมีนายอำเภอจากทุกอำเภอและตัวแทน เดินทางมาเสนอโครงการต่อคณะกรรมการ ซึ่งเป็นไปตามที่กระทรวงมหาดไทยได้แจ้งให้กับจังหวัดทำโครงการตามมาตรการส่งเสริมความเป็นอยู่ระดับตำบลให้ครบทุกตำบล พร้อมกับจัดส่งให้แล้วเสร็จภายในวันที่ 15 ตุลาคมนั้น ทางจังหวัดจึงได้เชิญคณะกรรมการ ร่วมประชุมเพื่อพิจารณาโครงการต่างๆที่เสนอมาจากตำบล อำเภอสู่จังหวัดในครั้งนี้ทั้ง 7 อำเภอเสนอโครงการตามมาตรการส่งเสริมความเป็นอยู่ระดับตำบล 135 โครงการวงเงิน 39 ล้านบาทเศษ โดยคณะกรรมการนั้น ได้ผ่านการอนุมัติในหลักการที่นำเสนอมา อย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้จังหวัดได้เสนอโครงการครั้งนี้ไปแล้ว 415 โครงการวงเงิน 134 ล้านบาทเศษ ขณะที่โครงการแต่ละอำเภอนั้นประกอบไปด้วยอำเภอเมือง 73 โครงการ กว่า 29 ล้านบาท อำเภอคลองใหญ่ 13 โครงการ มูลค่า 2 ล้านบาท อำเภอเขาสมิง 18 โครงการ มูลค่า 2.8 ล้านบาท อำเภอแหลมงอบ 10 โครงการ มูลค่า 3.5 ล้านบาท อำเภอเกาะช้าง 7 โครงการ มูลค่า 3 ล้านบาท และอำเภอเกาะกูด 3 โครงการ มูลค่ากว่า 8 แสนบาท
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090 818 1828 สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084 148 1551 สถานีขนส่งตราด โทร 039 525 222 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร 090 818 1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร 090 818 1844 สถานีขนส่งเอกมัย โทร 090 818 1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา
ตราด FC บุกนครปฐมยูไนเต็ดหวังแค่แชร์แต้ม การแข่งขันฟุตบอลยามาฮ่าลีกวันนัดที่ 19 ระหว่างนครปฐมยูไนเต็ดทีมหัวตารางเจ้าบ้านกับตราด FC ทีมท้ายตาราง ในเย็นวันอาทิตย์ที่ 18 ตุลาคมนี้ เกมนัดนี้นครปฐมยูไนเต็ดเล่นในบ้านต้องการเก็บ 3 แต้ม เพื่อรักษาอันดับลุ้นเลื่อนชั้นในปีนี้ให้ได้เปรียบเทียบกับตราดได้เปรียบตราด FC ทุกด้าน โดยเฉพาะความพร้อมของนักเตะที่มีศักยภาพมากกว่า และมีกองเชียร์หนุนเต็มตัว ซึ่งวูกึนยองดาวซันโวประจำทีม จะเป็นตัวป่วนด้านหลังของตราด FC และใช้ความเร็วในการยิงเพื่อไม่ให้ทีมกดดัน ซึ่งโค้ชต้องสั่งเปิดเกมบุกตั้งแต่นาทีแรก ส่วนตราด FC นัดนี้นักเตะยังขาดกำลังหลัก หลายคนที่ยังบาดเจ็บและลงเล่นไม่ได้ทำให้ทีมไม่พร้อม 100% แม้หลายคนจะเล่นเต็มที่ทั้งมงคลชัย จำปาทองหรืออุดรพันธ์ หอมดวงที่เล่นเข้าขากันได้ดีในแดนกลาง ร่วมกับนาจินซอง แต่นาทีนี้เป็นรองนครปฐมยูไนเต็ดไม่น้อย และการเล่นโค้ชต่อยน่าจะตั้งเกมรับเพื่อรอสวนกลับ ซึ่งหากชัยพรอุตามรัตน์เล่นดีโอกาสจะเซฟประตูได้ จะช่วยทีมไม่ให้แพ้ได้เยอะ เกมนัดนี้ตรา FC ยังไงก็สู้นครปฐมยูไนเต็ดไม่ได้ แม้นัดที่แล้วจะชนะอ่างทอง FC มา แต่ยังชนะ ซึ่งนาทีนี้หากนครปฐมยูไนเต็ดไม่ประมาทจะเก็บ 3 แต้มในบ้านได้ ส่วนตรา FC นั้นขอแบ่งแต้มกลับบ้านก็เหมือนชนะแล้ว เทศบาลหาดเล็กประชุมเตรียมจัดงานลอยกระทง2แผ่นดิน แคบสุดชายแดนบุรพา ที่ห้องประชุมเทศบาลตำบลหาดเล็ก อำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราด นายชัยวัฒน์โอชนานนท์ นายอำเภอคลองใหญ่ เป็นประธานในการประชุมเตรียมโครงการลอยกระทง2แผ่นดิน ถิ่นแคบสุดชายแดนบุรพาประจำปี 2558 ครั้งที่ 1 ซึ่งจะมีนางสาวกิตประภาประสิทธิเวช นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลหาดเล็ก นาวาเอกอดิเรกอินทวงศ์หัวหน้าประสานงานไทยกัมพูชา ชกนย 182 ด่านศุลกากร พร้อมทั้งประธานชุมชนทั้ง 11 ชุมชน รวมถึงผู้ที่เกี่ยวข้อง โดยโครงการลอยกระทง2แผ่นดิน จัดขึ้นในวันที่ 22-26 พฤศจิกายนนี้ บริเวณชุมชนบ้านหาดเล็กหมู่ 4 ตำบลหาดเล็ก อำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราด สำหรับรูปแบบการจัดงานจะมีการแต่งกายย้อนยุคในงานเพื่อเป็นการอนุรักษ์ศิลปะ วัฒนธรรมไทย และเพื่อเป็นการสร้างภาพลักษณ์บรรยากาศของงานให้มีความสวยงาม เข้ากับแนวคิดของวันลอยกระทง ตามประเพณีไทย อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ของตำบลหาดเล็ก เพื่อเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวงานประเพณีลอยกระทงของชาวอำเภอคลองใหญ่ และในระดับจังหวัด นอกจากนี้ยังมีการประกวดเรือไฟของแต่ละชุมชน การประกวดนางนพมาศ ร้องเพลงและการแสดงของนักเรียน รำวงย้อนยุคและมีการจุดพลุกลางทะเล ขณะเดียวกันยังมีการจำหน่ายสินค้า โดยกลุ่มแม่บ้านเทศบาลตำบลหาดเล็กอีกด้วย
บุฟเฟ่โรงเบียร์ตะวันออก สดสะอาด อร่อย ราคาประหยัด เปิดบริการตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกา โทร 039 525 488 และ 081 155 5052